กวาดไปเลยครับมาประกายแสงสีทองปึ๊บโอ้โหสามแสน มีทางเดียวที่เราจะรอดได้ นั่นคือ เออเออโอ้โหสองแสนสี่ไอ้เชี่ย ลอสเวน ulti ขั้นหนึ่งจะเข้าเท่าไหร่ครับ sup เดธเพียสของเราวันนี้ บึ้มโอ้โหสี่แสน เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้นะเว้ยเราก็อยู่กับพี่เอสทลอสซ่านะครับอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นเราอยู่กับเดธเพียสนะครับซึ่งทุกคนก็รู้กันดีนะครับว่าอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับกฎของ PVP ชั้นสูงเนี่ยนะครับมันจะเพิ่ม damage critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทุกคนแน่นอนเลยต้องมีคนที่คิดว่ามาในสมองเลยเอ๊ะปิ้งขึ้นมาว่าพี่เดธเพียสนี่ว่ะมันมีแบบ passive ที่เกี่ยวกับอัตราคิหรือเกี่ยวกับคิเนี่ยเออปั้นมาเป็นตัว sup ดีหรือเปล่าเพราะว่าก็เคยดูจากช่องต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งวันนี้นะผมก็เลยปั้นมาไว้ทุกคนแล้วก็มาลอง test กันจริงๆเลยว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่นะครับสำหรับเดธเพียสนะครับก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าช่องเราเนี่ยแตกก็คือแตกเว้ยนะผมจะไม่ตัดตอนที่โหดที่สุดมานะครับผมจะเล่นต่อกันเลยอ่ะแตกก็คือแตกลงตามนั้นแล้วให้ทุกคนตัดสินนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะครับเออส่วนที่ใครที่ยังไม่รู้ความสามารถของพี่เดธเพียสนะครับมาดูตรงนี้เลยครับทุกคนเนี่ยฮะอย่างอื่นไม่ต้องดูฮะดูแค่ passive พอครับลดต้านทาน critical และป้องกัน critical ของศัตรูทั้งหมดครับอืมคือเวลาที่ติดคีอะไรเงี้ยคือติดแรงแล้วก็น่าจะเพิ่มโอกาสให้เราติดคีบ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าลดต้านทานคีนะอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วทีมที่ผมจะใช้ทดลองกับวันนี้ครับแน่นอนเลยต้องเป็นนี่เลยฮะตัวสายคีของเราไงล่ะ เออฉายา damage สีทองนะครับเพราะว่าคิกระจายแน่นอนครับสำหรับดัตลอสเวนนะครับเออแล้วก็ sup เป็นเดธเพียสเดี๋ยวเรามาดูกันว่า sup เดธเพียสบวกกับดัตลอสเวนเนี่ยมันจะอาละวาดขนาดไหนครับทุกคนมาแล้วก็ส่วนป๋ากับเกาเทอร์เนี่ยก็เป็นตัว damage อีกตัวนึงอ่ะเออแล้วก็เกาเทอร์ก็ไว้แก้สถานการณ์ในการใบ้หรือว่าเพิ่มการ์ดอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคแล้วก็ทุกคนครับเนื่องจากว่าเนี่ยพลังของเราเนี่ยมันน้อยนะครับผมก็เลยกินเป็นอาหารหลบเลยแล้วกันนะครับเออเพราะว่ารอสวนกลับนะเพราะว่าผมกินเนี่ยสมมติผมกินอาหารเอ่อเพิ่มพลังเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณแสนเก้าหรือสองแสนอะไรประมาณนี้สองแสนพอดีอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็ยังได้เปิดทีหลังอยู่ดีนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะใส่เป็นอาหารหลบหลีกไปดีกว่าเพื่อไม่ให้มีตัวใดตัวหนึ่งตายใน turn แรกนะครับโอเคไปโอเคครับรอบแรกโอ้โหลอสเวน เจอทีม meta นั่นไงเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดผมกินพลังไอ้นั่นมานะยังไงผมก็ไม่ได้เปิดก่อนอยู่ดีครับผมก็เลยเลือกอย่างนี้ผมคิดว่ามันเลือกถูกแล้วนะครับเออ โอเคครับผมไม่ขออะไรเยอะขอคิให้ดัตสักครั้งหนึ่งก็พอ เอาจริง ขอแค่นั้นพอครับขอคิให้ดัตแค่นั้นโอ้โหแต่ว่า เกาเขาน่าจะใบ้ว่ะทุกคนโอ้โหจะเรียก ulti คิงเหรอวะเชดจะเรียก ulti คิงว่ะ โอ้โห มาว่ะเรียก ulti คิงเลยว่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นก็เลือดเท่าไหร่โอ้โห คือต้องหวังให้ป๋าติดคิอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าดัดก็ก็แรงนะเอางี้ครับสับ damage ที่มีทุกอย่างเข้าไปครับทุกคน ลุยเข้าไปครับ เครือโอ้โหห้าหมื่น ติดคิหน่อยดิป๋าติดคิโอ้ ทีเดียวครับ เออแล้วตีถูกตัวด้วยพลังเยอะกว่าแล้วไงครับ พลังเยอะกว่าแล้วยังไงครับเอาดีครับผมรู้สึกว่าอาหารหลบหลีกผมยังไม่ได้ออกด้วยนะทุกคน ก็เอาดีครับผมผมคิดว่าลอสเวนฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่รอดก็ได้แต่ถ้าลอสเวนผมนะลอสเวนผมโดนคินะบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเจ็บชัวร์ เจ็บแน่แต่ว่าเกาน่าจะใบ้ว่ะรอบนี้ทุกคนเกาน่าจะใบ้นะครับ ไม่เป็นไร โอ้โห เพิ่มดาวให้ลอสเวนเรียบร้อยนี่ไงนี่ไงอาหารหลบหลีกยังไงล่ะ เออแล้วก็เราเอาอย่างนี้เลยทุกคนฟึบ กวาดไปเลยแล้วก็ต้องหวังฆ่าลอสเวนอ่ะเออ ไม่งั้นเราก็ไม่รอดเหมือนกัน กวาดไปเลยครับมาประกายแสงสีทองปึ๊บโอ้โหสามแสน โอ้แม่เจ้า เย็ดแค่ โอ้โหเป็นไงครับ เป็นไงครับทุกคนเฮ้ยซับเดธเพียสสามแสนเป็นไปได้ว่ะแล้ว คือไม่มีข้อกังขาไว้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพลังเยอะกว่าเราแน่นอนนะครับเออโอเคครับทุกคนเมื่อกี้แม่งดุเดือดมาก นะพลังนี้ช่วยเราไว้เลยทุกคนอาหารช่วยเราไว้จริงๆครับอาหารหลบหลีกนะก็คือเป็นเพื่อนๆแนะนำมานะครับว่าถ้าเกิดยังไงเรากินอาหารมันพลังไม่ได้เปิดก่อนอยู่แล้วอะสู้เรากินหลบไม่ได้หรอกนะครับหลบไปเลยดีกว่าก็ได้เปรียบนะโอเคครับถือว่าไปต่อกรกับพวกพลังเยอะกว่าได้ไปต่อครับทุกคนโอเคแล้วครับอือหือเดียนนี่ว่ะ สู้กับเดียนนี่เนี่ยเล่นยากอยู่นะทุกคน เพราะว่ามันดูดไงแต่ไม่เป็นไรครับ อืมรอบนี้ รอบนี้เรา ulti เกาได้นะเออรอบนี้เรา ulti เกาได้ครับทุกคน น่าจะน่าจะไหวอยู่ครับแต่ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเรียก ulti เดียนนี่ซึ่ง <laughs> โดนหลบไงหลบรอบนี้ไม่คุ้มเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับอ่ะเราเรียก ulti เกาเลยครับทุกคน ก็ใบไปก่อนปรึ๊บแล้วก็เพิ่มให้ลอสเวนไว้มา โอริเดโดจ้ะ มาคือมีทางเดียวคือเดียนเน่ต้องเอาผมให้ตายแค่นั้นถ้าเดียนเน่เอาผมให้ตายก็จบนะครับตอนนี้คือฝ่ายตรงข้ามโดนใบหมดเลยมี ulti อันเดียวอ่ะได้ปะล่ะ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าไหวว่ะ ไม่น่าฆ่าเกาได้ว่ะ รอดูครับโอเค บอบอครับชิวๆอะครับอืมก็ต้องพังโล่พังโล่นี้ก่อนแล้วก็สาดไปเลย สาดเพื่อพังโล่นะครับแล้วก็ ต้องฆ่าลอสเวนเพราะว่ามันเป็นตัวที่อันตรายที่สุดครับทุกคนมา one two ปึ๊บ เฮ้ย เชี่ยลืม ไม่ได้โอ้โห มันเปิด skill สองนี่ว่า เวรกรรมจะโดนลอดเวนสวนว่ะทุกคน นี่คือหายนะของเราอ่ายังไงลอดเวนจะฆ่าเราได้ไหม โอ้ โอ้โอ้โหโอ้ เรียบร้อยว่ะลอดเวนผมเรียบร้อยว่ะ ป๋ายาเออ ป๋ายังรอดป๋ายังรอด อุ้ยจะรอดเปล่าวะ โอเค อ่าโชคดีที่ป๋าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย โอ้ยเชี่ยลอดเวนคืออย่างนี้เลยเหรอ เอา ก็ต้องวัดดวงกันไปเลยครับก็ต้องสับให้ตายแหละวัดให้ตายไปเลย เปี้ยงเออ จะถึงปะวะ จะถึงปะวะโอเค ติดขี้อีกครั้งหนึ่งแน่นอน เออ แต่ว่าฝาแดงก็มานะเว้ยคือตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะท่านตีแล้วโอ้โห อ่า จะลดเกรดต่อลดเกรดหรือเปล่าโอเค อืดโอ้ยเกาตายเชี่ยเวรกรรมแล้วทุกคนโหแล้วอันตีป่าอันตีป่าแดงเราจะรอดได้ยังไงวะมีทางเดียวคือสับตายซึ่งไม่น่าตายวะ อือเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรส่งไททันอะไร อะไรยังไงทำไมตะไบกันไกลไข่ผ้าไหมยังไง เออ โอเคเขาก็ทำได้แค่ลดเกรดอืมแต่ค่าป่ายังไม่ตายค่าป่ายังไม่ตายโอเคก็ระหว่างนี้ก็ถือว่าเก็บ skill เดธเพียสแล้วกันเขาคงต้อง ulti เจ๊ฆ่าป่าแหละนะครับ อือ โอเค เดี๋ยวป่าไอ้เดี๋ยวเจ๊จะได้วัดกับเดธเพียสสองคนยังไงล่ะ เออป่าเราไม่รอดแน่นอน อ่า
遊びはここまでだ。
เจ๊แม่งอย่าดูดเลือดเยอะนะเจ๊ไม่เอานะโอเค เข้าไปแสนหนึ่งเดธเพียสมา ปรึบโอ้โห skill ไม่รวมเลยวะโอ้โหทุกคนเอาไม่สนอัตราทนทานดูดิ เดธเพียสจะแก้ให้เราได้หรือเปล่าเออ ไม่ติดคงติดคีอะไรเลยเดธเพียสเออ
パーフェクトキューブ。
เจส perfect คิวด้วยเรารวมการ์ด ละกันเพื่อเกียรติ ulti แล้วก็เพื่อตีแรงนะครับ เออ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเจ๊จะลดเกรดนะครับแต่ว่า
これは警告だ。
เราจะได้แบบนี่ไง ถอน effect buff ไงเออมันถอน buff ได้ด้วยไงทุกคนโอเคอ่าถอน effect buff ก่อนครับ แล้วก็ค่อยตีโอ้โหไม่ติดคีเลยว่ะเดดเพียสติดคีหน่อยดิลูก เออลดเกรดมาเจ๊ก็ลดเกรดอยู่อย่างนั้นน่ะ โอ้โหโอ้โหเราต้องต้องคีแล้วแหละเดดเพียสต้องคีแล้วเพื่อน ปืบ สู้กับเจ๊มันแพ้อย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ulti รวม ulti รวมยังไงครับ
警告だ。
จะฆ่าได้ไหม ulti รวมอ๋อ เออ skill รวม ulti มาเหมือนเดิมซึ่งโอ้ยแต่ว่าเดธเพียสผมเนี่ยมัน ulti ขั้นหนึ่งไงทุกคนอ่าพลังโจมตีแค่สามร้อยเองไม่น่ารอดวะ ชนะไม่น่าได้ครับน่าจะแพ้เจ๊ว่ะโอ้โหมาเจอเจ๊รอบสุดท้ายทุกคน ปึ้ม แล้วผมใส่เซตเลือดด้วยไงโอ้โหคิงไม่ขำ ส่งคิงขำมาเลยกดออกเว้ยเออ ยังไงก็แพ้อ่ะโอ้ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าหน้าที่ sup ของเดธเพียสทำได้ดีครับไปต่อโอเคครับทุกคนในรอบที่สามโอ้โห ลอสเวนบวกเจเมอร์ลิน ชื่อคุ้นๆว่ะ skill เรามาสวยอยู่แต่ว่าผมคิดว่าฝ่ายตรงข้ามอาจจะเอา ulti ก่อนว่ะ แน่นอนเออหลบหลีกไปก่อนยังไงล่ะ อือหือ มีทางเดียวเลยครับ อย่างนั้นเลยเหรอก็ก็ต้องอย่างนั้นแหละมีทางเดียวนะครับคือสับเจให้ตายยังไงล่ะ เดี๋ยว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 แบบพังโล่ไปก่อนพังโล่ไปก่อนครับพรึบ ก็สับเจให้ตายให้ได้ยังไงล่ะ มีทางเดียวที่เราจะรอดได้ นั่นคือ เออเออโอ้สองแสนสี่ไอ้เชี่ย ตีเจที่พลังเยอะกว่าสองแสนสี่ครับ เอ้ยมาว่ะ เอาดีครับถ้าลอสเวนผมไม่ตายพวกคุณโดนล้างแน่ เอาดีครับฝาเขียว เออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีลางแล้วมีลางว่าจะรอด อุ้ยมีลางว่าจะรอด มีลางว่าจะรอด เออเรียบร้อย อ่ะผมจะกวาดเลยแล้วกัน นี่ไง แล้วก็ฟืบยังไงล่ะแล้วก็กวาดไปเลยยังไงล่ะมา ulti ขั้นหนึ่งลอสเวน ulti ขั้นหนึ่งจะเข้าเท่าไหร่ครับซับเดธเพียสของเราวันนี้ บึ้มโอ้โหสี่แสนในเชี่ยแต่ ทำไมมันตีลอสเวนฝ่ายตรงข้ามไม่เข้าวะ โอเคชนะก็ชนะครับเราต่อสู้กับคนที่พลังเยอะกว่าให้ชนะได้อะโอ้โหสุดยอดมาก โอเคครับทุกคนในรอบสุดท้ายรอบที่สี่แล้วกันนะครับอืม โดนเปิดก่อนอีกแล้ว ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหการ์ดลอสเวนการ์ดมาสวยอีกแล้วรอบนี้การ์ดเรามาสวยอีกแล้วนะครับถ้าคิงแช่ก็แช่ไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามีหลบไง โอเคครับเรามีหลบแน่นอน เราก็ต้องแผนเดิมเลยครับทุกคนคือสับคิงตายให้ได้ครับโอเค คนรับหน้าที่นั้นก็ต้องเป็นลอสเวนอยู่แล้วแล้วก็ป๋านะครับมาให้ป๋าสับก่อนแล้วกันแล้วก็ลอสเวนปิดไปครับมา แล้วก็มาพร้อมกับ ulti ใน turn หน้าครับเปียงห้าห้าหมื่นดูลอสเวน ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ชิวๆอ่ะการฆ่าคิงใน turn แรกมันเป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วรู้สึกว่า เอ้า กดออกเลยอะครับ อะไรเนี่ยกลัว ulti ลอสเวนไง โอเคครับ เราก็ไปต่อแล้วกันเพราะว่ารอบนี้มันจบไวนะ โอเคแล้วครับทุกคนในรอบที่ห้าครับ โอ้โห แม่หนูอิสติน แม่หนูอิสตินมาว่ะ เอายังไงล่ะครับ มาแล้วยังไงเหรอหืม คิดว่ากลัวปะล่ะ ก็ไม่นะ ก็ไม่ได้กลัวนะ อืม แม่หนูอิสตินเขาจะว่ายังไงครับ เขาน่าจะขึ้น buff ว่ะ โอ้โห อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้าอิสตินขึ้น buff แล้วแบบลอสเวนสวนมาอะไรเงี้ยครับ คิดไปเลย หลบหลีกครับผม อืม จะสะกิดเหรอ <coughs> เฮ้ย แล้วทำไมเขาไม่ buff ก่อนวะ อันนี้ผมงง โอ้โห การ์ดเก่าเหรอนะ การ์ดเก่าเหรอนะ เอางี้ สับทีเดียวหายไปเลยดีป่ะ อิสติน หืม แล้วก็จะได้ ulti เลยไง ถ้าติดคีเนี่ยหายชัวร์ บอกเลยนะครับ อีคิบด เครือ โอ้โห ไม่ตายว่ะ เฮ้ย น่าจะสับสองที ไม่เป็นไรครับ มารอบนี้ก็ นั่นเลยครับ อย่าให้ดัตติดคีแล้วกันบอกเลย ถ้าดัตติดคีเนี่ยผมล้างพวกคุณแน่ เฮ้ย เอ้าดัตมาว่ะ เอ้าดัตมาว่ะ เอ้าศาสตร์มาว่ะ เย็ดเค เย็ดเค โอ้โห เวรกรรมครับทุกคน โอ้ มัน buff สามอิสตินไง เขา buff สามอิสตินนะทุกคน โอ้โห อันอย่างนี้ก็ต้องถอยแล้วครับ แพ้รอบสุดท้าย โอ้โห ถือว่ารีวิวน้องอิสตินแล้วกันครับ รอบสุดท้ายนะ โอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว เดธเพียส บวก ดัสลอสเวน นะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ใช้ได้นะ ใช้ได้คือผมไปลองมาแล้วเว้ย กินอาหารหลายๆอย่างเว้ย ไม่เข้ากันนะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ยมันได้เปิดทีหลังแล้วก็ของมันไม่ได้โหดมาก มันอยู่ในระดับแบบธรรมดาครับทุกคน ผมก็เลยเหมาะกับการกินอาหารหลบหลีกนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยพลังเยอะนะครับ มั่นใจว่าได้เปิดก่อนเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนอาหารได้นะครับ แต่ว่าซับเดธเพียสได้บอกเลยว่าเหมาะกับ week นี้มาก แม่งอลังการจัดครับทุกคน คือแบบประกายแสงสีทอง พลังประกายแสงสีทองนี่คือ โอ้โห ล้มทั้งกระดาษเลยอะโหดจัดจริงๆ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Bew PaKorn ด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ เออ วันนี้ก็ลาไปก่อน เย้